ถ้ามากันไม่ทันเนี่ยอาจจะอาจจะของหมดได้นะครับ เพราะว่ามันมีรุ่น limited edition อะไรอย่างเงี้ยหลายรุ่นด้วยใช่ครับ
อย่างพอเรามาเดินรีวิวแต่ละบูธเราทึ่งไหมว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากในแต่ละยี่ห้อ
ใช่ครับก็ เขาอ่า brand ambassador แต่ละคนก็สามารถแบบเอออธิบาย เราสามารถถามเขาได้เลยว่าเราเออเราชอบแบบไหนเราอยากได้แบบไหนเขาก็พร้อมบริการเราเต็มที่ตลอดครับในงานนี้
ให้ฟลุ๊คเชิญชวน
สุดท้ายแล้วค่ะเชิญชวนแล้วก็ฝาก
มีถึงวันไหนอะไรยังไง
ครับผมงานนี้นะครับก็ใครอยากจะมาดูนาฬิกากันนะครับ หรือว่าใครเป็น Watch Lover เนี่ยก็สามารถมาได้ที่นี่นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวกับงาน CENTRAL The Ultimate Watch Fair สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ ก็ ทุกคนที่นี่พร้อมบริการคุณอยู่นะครับ แล้วก็พร้อมให้คำแนะนำได้เสมอครับ
อ่าเป็นไงบ้างซีรีส์เรา feedback เป็นไงนี่ อี พี ที่ อ่าพรุ่งพรุ่งนี้คือ
พรุ่งนี้ อี พี ห้าแล้วครับใช่
อ่าเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ก็ ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเหมือนเราได้ได้ไปดูตัวเองเล่นแล้วเราแบบเหมือนเราไปกับ story ไปกับเรื่องราวเหมือนเราเป็น <laughs> เป็นคนชมคนหนึ่งที่มาดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกรู้สึก
มันแตกต่างจากตอนเล่นมาพอมานั่งดูเองเป็นในฐานะคนดู
ใช่ครับ ตอนตอนตอนนั่งดูเองมันมันรู้สึกรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงอะเพราะว่าเราแบบอย่างอย่างดูตอนแรกเนี่ยมัน เพราะว่าแบบเราเราไม่รู้ว่าเออมันจะมันจะโอเคไหมทุกคน feedback อะไรเงี้ยมันจะเป็นไงแต่ว่าพอพอออกมาแล้วมันก็รู้สึกสบายใจรู้สึกดีขึ้นอืม
แสดงว่าฟลุ๊คก็ยังตื่นเต้นทุกๆครั้งเพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นเรื่องแรกเราเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะ
ใช่ครับก็ก็ตื่นเต้นทุกเรื่องใช่เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่เราแบบเราเราชอบด้วยเราก็อยากจะให้มันออกมาดีอืมใช่ครับ
เออ มันมีวิธีตรงนี้ยังไงที่ไม่ลดความตื่นเต้นปิดตาดูข้างเดียวหรือยังไง
<laughs> ก็ นั่งนั่งดูไปกับพี่คิดครับส่วนใหญ่นะผมแบบเออนั่งเวเวลามาอย่างอย่างพวกเนี้ยเราก็จะนัดกันแล้วว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะตอนต่อไปเออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็นั่งนั่งช่วยช่วยเชียร์กันอะไรเงี้ยมันสนุกเลย
เออ อ่ะ อ่ะเวลานั่งดูอย่างเงี้ยดู react ไหมว่าพี่คิดเขา react ยังไงบ้างกับที่เขาดูของเขาเองอ่ะ
ดูครับดูครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ ถ้าแบบอย่างอย่าง ตอนสองเงี้ยมันจะมีซีนที่แบบเอออยู่ในห้องน้ำใช่ไหมแล้วเขาจะแบบเหมือนเหมือนสู้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงพอหันไปมองแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกสนุกดีครับเวลาดูด้วยกัน
เออ อ่ะแล้วในส่วนของ part การแสดงเราอ่ะ เราใน part การแสดงของเราเองเราดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็
เราเขินตัวเองไหมหรือว่า
ก็ดูผมผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วแบบ เวลาดูเวลาที่ดูตัวเองเล่นเลยมันมันจะเห็นว่าแบบเราเราเล่นออกมาเป็นยังไงเราเล่นมาเป็นยังไงแล้วก็จะเอามาแบบสามารถเอามาปรับปรุงในเรื่องต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ครับแล้วก็
อืม
ใช่ครับเวลาเวลาที่ผมดูตัวเอง
เพราะหลายคนเพราะหลายคนมองว่าเราเล่นน่ะต่างจากตัวจริงตัวจริงเราเป็นคนเงียบแต่ว่าในเรื่องเราพูดได้ฉาดฉานพูดได้คล่องมาก
อืม ใช่ครับ
มันมันมันต้องยังไงบ้างมันคือเป็น character นั้นเต็มที่เลยหรือว่า
ใช่ครับเวลาเราเล่นเราก็ต้องสวม <laughs> จิตวิญญาณเข้าไปในปีแสงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
เออ
ตัวจริงของเรามันมันก็ไม่ไม่เหมือนในซีรีส์อยู่แล้วครับมันก็ใช่ครับเราก็ ต้องทำออกมาให้มันเออให้มันสมบทบาทให้มันเต็มที่มากที่สุด
อ่ะแล้วปีแสงมันติดมากับเราไหม
อะไรครับ
ปีแสงมันติดมากับเราไหมติดตัวเราออกมาไหม
ก็ผมผมรู้สึกว่าพอถ่ายซีรีส์เสร็จมันก็มีมีมีอะไรหลายๆอย่างหรือแบบข้อคิดอะไรเงี้ยว่าเออมันมันก็ติดมา
เออ
เออ รู้สึกว่าเพราะเพราะรู้สึกว่าปีแสงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ลุยไปกับทุกอย่างเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบพุชคนอื่น
เออ อ่า
ไปให้ถึงแบบไปให้ถึงศักยภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเออเรื่องเรื่องแบบเนี้ยมันก็เอามาใช้ในชีวิตจริงได้
อ่า อ่า
อะไรอะไรที่แบบดีๆเนี่ยเราเอามาใช้ได้ใช่ใช่
แล้วมันมีไม่ดีเหรอปีแสงมันไม่ดีตรงไหน
เออนะครับ
มันมีอะไรไม่ดีตรงไหนปีแสง
มันมันมันก็ไม่ได้มีแบบอะไรดีขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าแบบ อ่าเรื่องของความแบบหงุดหงิดฉุนเฉียวหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะไม่ใช่ผมเลย
เพราะจริงๆเราตัวจริงเราเป็นคนข้างนิ่งเงียบไม่ไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
เออพออย่างนี้มันก็คือแบบว่าติดมานิดหน่อย
ใช่
เออแล้วพอเราดูแล้วเราให้คะแนนได้หรอพอมันจะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว
พอดูมาตอนนี้ ก็ สักสัก เจ็ดสักแปดเผื่อตอนหลังๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมว่า
เออ
story มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ตอนหลังเราจะได้จะได้เห็นบทสรุปว่ามันจะเป็นยังไง
อืมเพราะว่า
ก็ฝากติดตามด้วย
ออกงานเป็นยังไงบ้างออกงานครั้งแรกคนเดียวจะต้องมาพูดอย่างเงี้ยมัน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 เออ
ก็ <laughs> เราก็พยายามสนุกไปกับงานครับพยายามสนุกไปกับบรรยากาศเพราะเขาก็มี เอ็ม ซี มาเดินกับเราด้วยเราเราไม่จำเป็นต้องแบบอธิบายอะไรทุกอย่างมันก็มี เอ็ม ซี ที่เขาเขาก็ช่วยเราพูดอะไร
อย่างหลังจากนี้ไปมันต้องฝึกพูดให้มากขึ้นมาหรือว่าฝึกให้แบบว่า
สนุกดีครับ
ร้องแปดเพลงที่เราบอกว่าเราที่เราจะร้องเพลงเยอะๆด้วย
อ่าเราก็รู้สึกว่าเราต้องเตรียมเตรียมตัวอะไรมาเยอะๆเพื่อเพื่องานนี้แบบเตรียมตัวแบบ research แบบไอสินค้าอะไรของเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอืมก็
แต่ถ้าออกงานกับพี่คิดเราก็โอเคกว่าเพราะว่ามี partner ถ้าได้ออกงานกับพี่คิด
ถ้าได้ออกงานแบบพีทก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจใช่ใช่มีมีวิคิดก็เอออุ่นใจ
อุ่นใจ เออจริงๆจะมีออกคู่กันมะ
ตอนนี้เหรอครับ เดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้ครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นงานแบบ งานด้วยกันก็จะมีคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นครับ Music On เดือนหน้าใช่ปลายเดือน
เอา เตรียมตัวยังไงบ้าง
เป็นตัวยังไงบ้างตอนนี้ก็
เพราะพี่ก็เคยไปมาแล้วเรา
ครับอ่าตอนนี้พี่คิดทำห้องซ้อมไปเรียบร้อยครับก็เออทำทำห้องซ้อมที่บ้านเขาก็อาจจะแวะไปซ้อมดนตรีอะไรอย่างนี้กันบ้างครับ
ทำเพื่อที่จะต้องไปซ้อมเลยเหรอคิด
<laughs> ก็อาจจะไม่ใช่เพื่อไปซ้อมโดยเฉพาะแต่ว่าเขาก็ชอบชอบทางนี้อยู่แล้วอะผมเป็นผมเองผมก็อยากมีเหมือนกันแบบห้องซ้อมอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นถ้าเราชอบดนตรีถ้าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะแบบเหมือนเป็นความฝันเลย
เออ
มีห้องซ้อมอยู่ที่บ้านเออ
แสดงว่าการไปญี่ปุ่นครั้งนี้มันก็ต้องมี part ที่ต้องเป็น part ที่คู่กัน
ใช่ครับก็จะมีด้วยกันด้วยครับ
อืม
ก็
การการเลือกเพลงมันลำบากนะเพราะว่าแต่ละคนก็มี inspiration ในหัวเยอะมาก
ผมว่า ด้วย ก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีเป็น part ของตัวเองด้วยใช่ไหมครับแล้วเป็น part ของ คิดด้วย
อ่ะแล้วคุณคิดเขาให้ความสบายใจเรายังไงบ้าง buddy เรา
อ๋อพี่คิดก็ เอาจริงพี่คิดนี่แบบ น่าน่ารักมากเพราะเขาแบบคอยเออเขาคอยช่วยคอย support อะไรเราตลอด ไม่ว่าเราแบบมีคำถามอะไรเรื่อง character นี้หรือว่า scene นี้มันเป็นยังไง scene นี้มันยังไงเราเราถามเขาได้ตลอดเลยครับเพราะว่าเขาแบบค่อนข้างจะเปิดรับเปิดใจรับเราในทุกๆเรื่อง แล้วก็เออเมื่อกี้ก็มามาเชียร์ด้วยอาจจะอาจเออใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่
เอาจริงเหรอ มาเชียร์ให้กำลังใจอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ อ๋อคือน้องใหม่ออกงานกัน
ก็น่าน่ารักมากครับ
มาให้กำลังใจน้องใหม่
ใช่ครับงานนี้ก็เป็นงานแรกของผมด้วยใช่ที่ที่ออกอีเวนต์
เออ
ก็ก็เมื่อกี้เดินเดินอยู่ก็มองขึ้นไปข้างบนก็เห็นเออโบกมือ
แล้วเรา ตั้งใจมาเชียร์เลย
ใช่
เออ
เขาได้บอกเราก่อนล่วงหน้าไหมว่า
อะไรนะครับ
เขาทักมาบอกเราไหมว่าเขาจะแวะมา
บอกอยู่ครับเออ
เออสรุปก็คือไปเดินซื้อนาฬิกาด้วยกัน
ใช่ ครับผมก็ยังไงก็ฝากนะครับ Be My Favorite นะครับบทกวีของปีแสงนะครับตอนนี้เดินทางมาเกือบจะครึ่งเรื่องแล้ว อี พี ห้าแล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะเข้มข้นไปได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ ดูความน่ารักของกวีด้วยนะครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับดูได้ทางช่อง gmm ยี่สิบห้า นะครับพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับทุกวันศุกร์
ขอบคุณครับ ถ่ายรูปค่ะอินเตอร์ค่ะ หนูมาดูหนังกลางแปลงเหรอลูก
นายปิดให้ทีนะ